อ่ะถ้าย้อนกลับไปมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้จูนโดดตึกด้วยนะเพราะว่าการตายมันเป็นเรื่องแบบ
อ๋อ ที่เราเห็นภาพมาแล้ว
ใช่ก็คือก็ตายแล้วก็จบมันก็เลยทำให้เราจิตแข็งใจแข็ง
อืม
แล้วเราก็เลยไม่คิดอะไร
อืม
มันก็ซึมเรามาตอนนั้นซึ่งทำไมมาถึงตรงนี้เราก็พอเริ่มชอบดูตรงนี้พอเราเริ่มโตเริ่มรู้ว่าอ๋อไม่มีวิธีการเข้าไปเราก็เข้าไปอยู่ในปอตึกตึง พอไปอยู่ปอตึกตึงปุ๊บเราก็ขอรุ่นพี่ ขอไปดูเขาเก็บศพ แต่เราห้ามทำเลยนะเพราะเราไม่มีใบประกอบวิชาชีพหรือเราได้อยู่เฉยๆใช่ห้ามทำอะไรเลยเราก็ไปดูเฉยๆอุ๊ยแต่เราสะใจจังเลยอ่ะอุ้ยมันอย่างนี้เหรอไปอยู่กับเขาดูอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เริ่มมาเก็บร่างอาจารย์ใหญ่ตามมหาลัยมันก็จะเป็นแบบปิด
อา ไปดูเฉยๆ
งานปิดเราก็จะเข้าไปดูก็ได้เห็นศพจริงๆได้จับจริงๆได้เห็นร่างจริงๆอ่ะเริ่มชอบอีกชอบอีกแล้วก็เริ่มมารู้จักเริ่มมาแบบอ๋อศพไร้ญาติมันเป็นอย่างนี้หรอเขาน่าสงสารจังเลยแล้วทำยังไงให้เขาได้บ้างก็เริ่มรู้จักกับผอ.ใหญ่ที่เป็นล้างป่าช้าอีก
อืม อา
เราก็ตามเขาไปล้างป่าช้าอีกล้างป่าช้าเสร็จปุ๊บไปเลี้ยงสุสานมันยิ่งอินยิ่งอินยิ่งรู้ว่าเขามีโลกนี้จริงๆ
อืม
โลกเขาไม่มีจริงแล้วพอเราก็เริ่มขอ
อืม
กับเขาก่อนเฮ้ยได้ว่ะ ไม่รู้ว่าได้ยังไงใช่ไม่รู้ว่ามาได้จากเขาหรือปาฏิหาริย์แต่หลังๆไม่ใช่แล้วไม่ใช่แบบ
ขอผีไร้ญาติอย่างเงี้ยเหรอคะ อืม
วิทยาศาสตร์ละมาจากเขาจริงๆเราก็เริ่มขอของเราเงียบๆมาเรื่อยๆทำพิธีของเราแบบเริ่มคิดเองมโนเองทำมาเรื่อยๆเฮ้ยมันได้อีก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยจริงจังเรื่องของศพไร้ญาติเลยเริ่มทำบริจาคโลงศพตัวนี้ก็เกือบจะเป็นหมื่นกว่าโลงแล้ว
อืม
ทำศพไร้ญาติแล้วก็ไปล้างป่าช้าเองเริ่มหลังๆเริ่มเป็นประธานเองละ
<laughs> เริ่มยิ่งใหญ่เริ่มยิ่งใหญ่
<laughs> เดี๋ยวยิ่งใหญ่ เริ่มทำเองเริ่มแบบทำอาหารไปปิดสุสานทำเองเริ่มอะไรเองอะไรเงี้ย
ก็คือทำอาหารไปเลี้ยงศพไร้ญาติ
เป็นพันๆถ้วย
วิธีการทำคือยังไงคะก็คือทำ
ทำเองกับมือ
แล้วก็ไปวางไว้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไปวางแต่ก็จะมีบทสวดมีอะไรแล้วก็ทุกอย่างก็ต้องติดต่อหมดแหละก็ต้องไปขออะไรทุกอย่างให้เป็นกิจจลักษณะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอการทำแบบนี้เราก็รู้วิญญาณเขามีจริงนะบุญสัมพันธ์มันมีจริงนะ ที่เราได้จากเขาได้จากอะไรอะไรมันมีจริงนะคือมันก็เริ่มแบบอินเริ่มแบบนอนโลงเองเริ่ม
ฮะ
อะไรอย่างนี้เองเลย
เราไปสะเดาะเคราะห์ลงนอนโลงอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะ ใช่ใช่ใช่นอนโลงเองเลยเริ่มแบบบวชเริ่มทำอะไรเองแบบมาทางนี้แบบเราก็เชื่อเหลือเกินว่า เนี่ยแหละบุญสัมพันธ์ที่เราช่วยเหลือเขาที่เขารอให้เรามาให้เขาไปผุดไปเกิดรอดวงวิญญาณไปอะไรเงี้ยมันมีจริง